อู้อะ มาโอเคทุกคนก็กลับกันมาอีกแล้วนะกับเกมฝีมือคนไทยอย่างเกมอภินิหารยักษ์วัดมืดซึ่งดูจากลายเส้นก็น่าจะรู้ครับว่าก็น่าจะเป็นผู้สร้างเดียวกันกับคุณยายสปีเป็นคนสร้างเดียวกันกับคนเจ๋งจากป่าหิมพานต์แล้วก็อีกหลายเกมเลยครับผมส่วนชื่อผู้สร้างก็ตามนี้เลยครับฮิฮิ แม่โอ้โหแค่เพลงก็ตึงแล้วปาปาปาเข้าเกมกันเลยดีกว่าตื่นเต้นมาก
กระบองโลหะ
โอ้มาแล้วอู้ว้าว
เฮ้ยนั่นมันยักษ์นี่หว่า
เฮ้ยเอา
ขอลายเซ็นหน่อยครับ
โอ้โหขออะไรเลยครับเหยียบได้ไหมเนี่ยอืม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 
ขอลายเซ็นหน่อยครับ ขอลายเซ็นหน่อยครับ
ขออะไรเส้นนะครับเหยียบเลยเหยียบเลยโอ้ย
ขอลายเซ็นหน่อยครับ
เฮ้ย ชิตุ๊กแกตุ๊กแกยักษ์ตุ๊กแกยักษ์ตุ๊กแกยักษ์มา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 โอ้โหเสียงเกมโคตรดังเออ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 โอ้ยทำไมตรงนี้มันเยอะจังวะเนี่ยอืมอืมอืม หมดฮ่าฮ่าปะเถอะก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่ารู้ด้วยว่าเราคือใคร กุญแจอ๋อตรงนี้เหรอ เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ วายโอ้ย โอ้โหจิ้งจกแม่งเป็นจิ้งจกจริงด้วยตุ๊กแกแกแก มาดีมาดีจิ้งจกยักษ์จิ้งจกยักษ์หลอมจิ้งจกยักษ์หลอมจิ้งจกยักษ์หลอม อ้าวเฮ้ยประตูอืม เออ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 ได้แล้ว อันนี้อะไรอ่ะ
ลำแสงจากฝ่ามือกูเอง
โอ้โห วายตายยากอันนี้เบาจังอ่ะ อืมปล่อยเลย เดี๋ยวเก็บไว้ใช้ก่อนดีกว่า เก็บไว้ใช้ที่ยามจะเป็นอืมอืมทุบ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  ทำไมแถวนี้จิ้งจกยักษ์มาเยอะจังวะอืม นี่ดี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 
เคยเคยถามตัวเองบ้างไหม
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย
ลำแสงจากฝ่ามือ
ใครวะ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 
เคยถามตัวเองบ้างไหมเคย
เฮ้ย ยิงเลยยิงสวนยิงสวนยิงสวนจังหวะนี้ เออเออเออมันคือยา บุกเมืองอะไรเฮ้ยกูเป็นกูเป็นนั่นแล้ว เย้ย ทำไมกระสุนทหารมันใหญ่จังวะทำไมกระสุนทหารมันใหญ่จัง
เคยถามตัวเองบ้างไหม
เออเออเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เคยเคยถามตัวเองถามตัวเองบ้างไหม
เฮ้ยไอตัวเล็กมันยิงไม่ได้ตัวเล็กมันยิงไม่ได้ โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยตัวเล็กมันยิงไม่ได้ มาดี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 บ้าข้างหมดบ้าข้าง คุณโยนแล้วไงวะคุณโยนแล้วไงวะเจอเจอฝ่ามือกูฝ่ามืออรหันต์เออเออปล่อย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 โอ้โหตายอย่างยาก หมดหมดแล้วกลับกลับกลับหนีหนีหนีก่อนหนีก่อน อ้าวเดี๋ยวเกมหมุนจริงจังกันเนี่ย
เคยถามตัวเองบ้างไหมว่าเกิดมาเพื่ออะไร
ฮะอะไรเดี๋ยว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 
เคยถามตัวเองบ้างไหม
เอามันรีเหรอมันรีเหรอ อุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย
เคยถามตัวเองบ้าง
นี่อะไรอ่ะ
ตัวเองบ้างไหมว่าเกิดมาเพื่ออะไร
จีจี้เหนียวไก่เฮ้ยจีจี้ โอ้เชี่ยมันแรงจังวะ ยิงดิยิงดิจังหวะนี้โอ้โห จะรอดยังไงเนี่ย เยอะมากมันเยอะมากมันเยอะมากมันเยอะมาก จะตายจะตายตายตายได้ตายได้ อย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมาอู้อู้อะไรวะ แล้วสรุปไอ้จิ้งจกยักษ์อยู่ฝ่ายเราหรือฝ่ายฝ่ายไหนวะ มันยิงใส่เราหมดเลยวะ ยิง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  นี่อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะทางอะไรอ่ะ โอ้โห กะไม่ให้รอดกันเลยโอ้โห รถถัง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  เราได้กุญแจมาอือ เอาอันนี้ก่อนอันนั้นก็เอาไอ้นี่ เออ เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด ไอ้นี่ก็ยิงไม่เลิกเออ อย่าอย่าอยู่กับที่อย่าอยู่กับที่ขยับบ้างขยับบ้าง โอ้โหโอ้โหรอดไงเนี่ย หมดแล้วหมดแล้ว อันนั้นอะไรอ่ะ ปึ๊บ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 หลบได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหลบได้อันนี้อะไรอันนี้อะไรจรวดจรวด ครับอันนี้เติม โอ้โห อ๋อประตูประตูประตูนะประตู เออ ไม่มีทางไปต่อชิบหายละ เออเออเออมาดิมาดิ มาดิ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  มาดิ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  มาดิมาดิมาดิโอ้โหโอ้ยสุดยอดอันสุดยอดมาก หมดเก็บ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 หมดเราเก็บไว้ใช้ดีกว่า โอ้โอ้โอ้ จะตายจะตายเราจะมาตายตรงนี้ไม่ได้หลบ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  ไปอุ้ยจุดนี้ยากอะมันมันเยอะมันเยอะอะ ยิงอัดไปเลยยิงอัดไปเลยยิงอัดไปเลยไม่สนยิงอัดไปเลย ไปตายตายได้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  ยิงอัดไปเลยยิงอัดไปเลย ยิงยิงมีมีมีเท่าไหร่ยิงอัดไปทั้งหมด มาเราไปกันต่อนะฮะ หมดละ
ลำแสงจากฝ่ามือกูเอง
อาวุธนี้แม่ง วี ไอ พี จัดเลยลำแสงจากฝ่ามือกูเองเนี่ยแบบเลยว่าสุดจัด ตั้งแต่ตอนนั้นเราเจอประตูแล้วประตูไปอยู่ทางไหนวะหลงอย่างเงี้ยเนี่ยหลง อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหมโอ้ยหลงไม่ใช่ตรงไหนวะ ตรงนี้ อ๋อนี่ไง กลับมาทำไมผิดทางแล้วพี่ สุดจัด ปะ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  ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ โอ้ยนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออนั่นแหละ
เคยถามตัวเองบ้างไหม
พวกทหาร ทำไมพวกทหารมันอยู่กับพวกแมลงปอเอ้ยไม่ใช่แมลงปอดิลิกกี้ โอ้โห โอ้โหแมลงเป็นล้านแมลงเป็นล้าน โอ้โหพี่นานาข้าวพี่แมลงเยอะมากนาข้าวพี่แมลงเยอะมากโอ้ยใจใจใจเย็นใจเย็นจะตายจะตาย กูจนมุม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 ชิบหายชิบหายชิบหายออกไปออกไปออกไป โอ้โอ้โอ้ มันต้องใช้อาวุธนี่นี่ไงปืนฆ่าแมลงปืนฆ่าแมลง มาดิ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 ตายตายตายกูตายกูตายกูตาย กลับกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนโอ้เลือดเหลือเจ็ดกลับไปเอาเลือดก่อนไปครับจังหวะนี้เตรียมพร้อมเปิดประตูไอ้โอ้โห มันรอดักอยู่ตรงนี้เลยเหรอ ได้ ยิงอัดอย่างเงี้ยแหละเอามาเลย หมดแล้วเหรอ หมดแล้วโอเค โอ้โห ว้ายโอ้โหมันยังไม่หมด เออมาดิถ้าโดนถ้าโดนถ้าพาโดนยิงถ้ากระจบ
กระบองโลหะลำแสงจากฟ้า
โอ้ มันเยอะมาก มันเยอะมาก
ทิศแต่ยิงไปทิศเดียว
โอ้โอเคเจอนี่ไงเกาะสวย โอ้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 โอเค เก็บเก็บมาให้หมด เกาะเต็มแล้วเก็บไม่ได้ไปไหนต่ออ่ะ เรามาเอากุญแจสีสีฟ้า อะไรวะว้ายเกือบ เฮ้ปะ แล้วกุญไอประตูสีฟ้ามันมันอยู่ไหนวะ ตรงนี้ปะวะ ประตูสีฟ้าไม่เคยเจอมาก่อนเลยในเกม ปึ๊บ อ้าวเฮ้ย wallhack wallhack อ้าวเฮ้ย wallhack เลยจังหวะนี้ hack เกมแล้วจังหวะนี้ไปเลย
จะลวดสิบทิศแต่ยิงไปทิศเดียว
อ๋อมาละแป๊บนึง save เกมก่อน ตอนนี้เราแบบว่ามาเหนือ
เฮ้ยถามตัวเองว่าเฮ้ยถามตัว
โอ้โห อือหือ โอ้โห my god
แสงจากฝ่ามือกูเอง
เอาไอ้ลำแสงจากฝ่ามือกูเองกลับมาแล้ว
เฮ้ยถามตัวเอง
โอ้โอ้เยอะมาก
จะลวดสิบทิศแต่ยิงไปทิศเดียวปืนกล
เออ โอ้โห หืมเฮ้ย ติดอะไรอ่ะ โอเคได้อยู่ ลำแสงฝ่ามือจากฝ่ามือกูเองเป็นลิ้นพัน อืมอืม เอ้า เอ้านี่กูยิงตัวเองตายเอ้า อ๋ออย่างงี้ก็ได้เหรอ เราจะตายแล้วว่ามันมันนั่นยังไงอ่ะ
เฮ้ย
โรงพยาบาลเลย hospital เอ้ยเดี๋ยวตาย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  นี่กูมาช่วยโลกหรือกูมาช่วยจากอะไรวะเนี่ย โอเคก็เกินครึ่งแล้วตอนนี้เกินครึ่งแล้วโอเคใจเย็นใจร่ม อย่าประมาทก็พอตอนนี้ทุกอย่างแบบ
ชี้ตาย กระบองโลหะลำแสงจากฝ่ามือกูเองแต่ยิง
เจ็บ โอ้ติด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 ที่อะไรเนี่ย ยิงอัดเลยยิงอัดเลย โอเค ก็ถือว่าไปได้อยู่ใจยังไม่เสีย ไป อุ้ยยากจัดเลย
กระบองโลหะลำแสงจากฟ้า
อืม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  รอดแล้วโอ้ยยากเกิน ในที่สุดว่าจะผ่านนี่ ทำทุกอย่างแล้วเหลือแค่หากุญแจ เออเจ็บ โอ้โหนี่ไงแม่งเดินผ่านไปรอบที่ร้านไอ้โอ้โหกว่าจะเจอแม่งเดินไปชั่วโมงได้อะ
แต่ยิงไปทิศเดียว
อ้าว โอเคเลยจังหวะนี้ อ๋อ ไม่ให้ทันได้ตั้งตัวเลยมันโจมตีกูแล้วโอ้โหดาวสุดท้ายนี่อะไรเนี่ยอือ โอ้โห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 
ลำแสง จะเลือก
ใครไปร้องเพลงอะไรวะ ตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะนั่น
กระบองปืนชี้เป็นชี้ตาย
เอาดิ wallhack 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 วอเอเอวอเอเอ wallhack
กระบองปืนกล
โอ้ยยากจัดเลยเออเออเออ ว้ายพอพอแล้ว
Baby, oh baby, oh baby, oh please, Julianne, please take me home. I wanna go home, Julianne.